บิสมิลลาฮิรเราะห์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีฮิลอาซีม วะศ็อลลัลลอฮุอะลานะบียินามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิ วะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ก่อนอื่นกระผมต้องขอชุกร ขอบคุณกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนนะครับ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระผู้เป็นเจ้าของเรา ได้ไว้ชีวิตเรา และให้พวกเรานี่ปลอดภัย จากอุทกภัยน้ำท่วม ซึ่งเป็นข้อกำหนดของพระองค์ นะครับที่พระองค์ได้ทรงกำหนดเอาไว้ และพวกเราปลอดภัยทุกคน พี่น้องครับ หลังจากห่างหาย กันไปนาน ซึ่งเป็นระยะเวลาปีกว่าแล้ว ที่ผม ไม่ได้อัดคลิปวิดีโอ ออกมาสู่ สายตาและหูฟังของพี่น้องนะครับ เนื่องจากผม ไม่มีเวลา แต่วันนี้ ผมจะขอพูดคุยกับพี่น้อง สักเล็กน้อย นะครับเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วม น้ำท่วมในครั้งนี้ เป็นบทเรียนราคาแพงที่สุด ในชีวิตของคนปัจจุบันนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นคำตอบของโจทย์ ได้ดีที่สุด ว่านี่แหละคือสิ่ง ตอบแทน จากพระเจ้า ในสิ่งที่มนุษย์ ได้กระทำ จากสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม แต่มนุษย์ ก็ยังฝ่าฝืน บทบัญญัติ ของพระองค์ ที่พระองค์ได้บัญญัติเอาไว้ นะครับ ทำความชั่ว ความเลวทราม บนหน้าแผ่นดิน อย่างแพร่หลาย โดยไม่มีจิตสำนึก เลยว่า สักวันหนึ่ง เราจะกลับ ไปหาพระองค์ แล้วจะตอบ คำถาม กับพระองค์ว่าอย่างไร นี่คือ การเตือนของพระเจ้า ให้มนุษย์ทั้งหลาย ได้คิด นะครับ ว่า บทบัญญัติของพระองค์ ทุกบทบัญญัติ เป็นความจริง ซึ่งพระองค์ได้ทรง ทางรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หรือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาแจ้ง มาเตือนมาบอกว่าแบบนั้นนะแบบนี้แบบนู้น ถ้าหากว่าพวกเรา มนุษย์โลก ที่อาศัยอยู่บนแผ่นดินนี้กระทำลงไป พระผู้เป็นเจ้า จะลงบาลาจะลงโทษ นะครับ จริงๆเป็นเรื่องที่จริง ไม่ใช่เรื่องโกหกพกลม นะครับพี่น้อง นี่เป็น สิ่งสำคัญที่สุด ในชีวิต ของผมและชีวิตของพี่น้อง พี่น้องครับ ผมอายุมากแล้ว เงินเดือนคนชราก็ได้แล้ว ผมไม่เคยพบกับพี่น้องที่รัก และศรัทธามันในพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ว่าน้ำจะท่วมนัก ถึงขนาดนี้ นะครับไม่เคยเจอไม่เคยพบจริงๆนี่แหละครั้งแรกในชีวิตของผม นะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น ผมก็พูดคุยกับพี่น้องว่า ชีวิต ที่เหลือของพวกเราต่อไปนี้ มันถึงเวลาแล้วพี่น้อง นะครับที่จะฉุกคิดสักนิด ว่าเรา เกิดมาทุกคนจะต้องกลับไปสู่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ เพราะฉะนั้น ประเด็นสำคัญที่สุด ในเมื่อ เรารู้แล้วว่าเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือพระผู้เป็นเจ้าของเรา พี่น้องครับ เราตั้งต้นชีวิตไหม นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หยุดละเลิก สักที่นะครับพี่น้อง สิ่งที่ไร้สาระ สิ่งที่มันเป็นบาปสิ่งที่ว่าพระองค์ ได้ทรงห้ามสิ่งที่ว่ารอซูลของพระองค์ได้ทรงห้าม สำหรับตัวผม รำลึก ถึงบทบัญญัติของพระองค์อยู่ตลอดกับพี่น้อง เพราะฉะนั้น พี่น้องครับ การพูดจาของผมในครั้งนี้ ไม่ได้สอนพี่น้อง นะครับ แต่ประการใด เพียงแต่ ผมออกมาคุยกับพี่น้องด้วยหัวใจ บริสุทธิ์ผุดผ่องของผมออกมาจากหัวใจของผมจริงๆว่าพี่น้องครับ นับตั้งแต่บัดนี้ เรามาเริ่มต้นชีวิตไหม สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระองค์ทรงห้ามที่รอซูลของพระองค์ทรงห้ามเราหยุดเราละเลิก เราไม่ต้องไปทำ เราไม่ต้องฝ่าฝืนบทบัญญัติของพระองค์ พี่น้องที่รักครับ ภัยภัยพิบัติอุทกภัยน้ำท่วมหรือว่าการลงบาลาก็ล้อในครั้งนี้ นะครับ นับว่าเป็นความเมตตาสงสาร จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากมาก ซึ่งต่างกัน กับสมัยนบีก่อนๆรอซูลก่อนๆนะครับ ในเมื่อพวกเขาเหล่านั้นฝ่าฝืนบทบัญญัติของพระองค์ อัลลอฮ์เล่นงานทันทีพระผู้เป็นเจ้าเล่นงานทันที มายุคของทางรอซูล ถึงยุคของพวกเราซึ่งเป็นอุมัตของท่าน นะครับโชคดี มากๆซึ่งทางรอซูล ได้ขอเอาไว้ต่อ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือพระผู้เป็นเจ้าว่า ถ้าหากว่าบ่าว อุมัต ของฉัน ได้กระทำความผิด ไม่ว่าผิดเล็กผิดใหญ่ผิดมากผิดน้อย ทางรอซูลทางรอซูลท่านนบีได้ขอกับเราว่า อย่าได้ลงโทษอย่าได้เอาโทษในโลกดุนยาใบนี้ คอยเอาโทษในโลกหน้า นับว่าเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นความเมตตาสงสารจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มากเหลือเกินกับพี่น้อง เพราะฉะนั้น พี่น้องของเรา หรือว่าพี่น้องต่างต่างศาสนิก หยุด ได้สักทีแหละครับพี่น้องพอเพียงแค่นี้ เรื่องความชั่ว เรื่องบาปทั้งหลายเรื่องการฝ่าฝืนบทบัญญัติ เรื่องเรื่องการละทิ้งละหมาด และ ข้อหุกมต่างๆที่พระองค์ได้ บัญญัติเอาไว้ ในพระมหาคัมภีร์ของพระองค์ นะครับ หยุดได้สักที ละเลิก นะครับพี่น้อง ให้หมด ถึงมันจะเป็นผลดีกับตัวพี่น้องและกับตัวผม ในวันโลกหน้าวันกิยามะห์วันที่เราจะต้อง กลับไปหาพระองค์และก็ถูกสอบสวน ด้วยพระองค์ ตัวต่อตัว ซึ่งทั้งตัวผมและพี่น้อง นะครับ ไม่สามารถที่จะหลีกหนีได้ พี่น้องครับวันนี้เรายังมีโอกาส อัลลอฮ์ยังให้ปลอดภัย นะครับถึงแม้ว่า ทรัพย์สินสมบัติ จะหมด โดยการ อุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ อัลฮัมดุลิลละห์ แต่ชีวิตของเรายังมีอยู่ คอยเริ่มต้นชีวิตกันไหม คอยสร้างสมกันไหมล่ะนะพี่น้อง เพราะฉะนั้น ผม ออกมาพูดคุยกับพี่น้องด้วยความเป็นห่วง จริงๆนะครับพี่น้องไม่ใช่ว่าผมอยากจะดัง อยากจะหิวแสง ไม่ใช่ พี่น้องอย่าคิด แบบนั้นโดยเด็ดขาด ผมไม่ได้คิดแบบนั้นกับพี่น้องผมคิด ที่ผมคิด ผมคิดในแง่บวกผมไม่ได้คิดในแง่ลบ ผมสร้างสรรค์ ในสิ่งที่ว่าเป็นประโยชน์ให้กับตัวผมและกับตัวพี่น้อง ในโลกนี้และโลกหน้า นะครับพี่น้อง เอาละ ผมขอรบกวน เวลาของพี่น้อง เพียงแค่นี้ ถ้าหากว่าโอกาสหน้าฝ่าไหมผมยังมีชีวิตอยู่ ผมจะทำคลิปออกมาพูดคุยกับพี่น้อง ผู้ร่วมศรัทธามันในพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน สำหรับวันนี้ ผมขอกล่าวคำว่า วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์